อ่ะอยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับสามเครื่องสามตายวันนี้นะครับที่ เก็บภาพไปเมื่อกี้เนาะก็ส่งไปภาคอีสานหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่มีโคราชนะโคราชก็ส่วนใหญ่ก็จะมารับเองกันอยู่แล้วนะครับเครื่องนี้ไปอุดรเครื่องนี้ไปขอนแก่นเครื่องนี้ไปสารคามใกล้ๆกันเลยนะครับทั้งสามจังหวัดนี้ก็ไม่ได้ไกลกันมากก็ส่งวันเดียวถึงละพรุ่งนี้ก็คงถึงนะครับผมอ่ะทีละเครื่องแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนอันนี้มันใหญ่ไป รีวิวเครื่องที่ถูกที่สุดก่อน เครื่องไหนวะ นะขอดูอ่ะเครื่องนี้ครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่กับเคส Johnbo ดี สี่ หนึ่ง นั่นเองฮะสเปคตัวเครื่องเรียงอยู่ตรงนี้ครับด้านบนนี้ ตึ๊บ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  ซี พี ยู ครับเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะครับ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ แรม สิบหก จิก ครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก เอ็กซ์ พี จี ก็คือ แปด จิก คูณสอง Dual Channel นั่นเองครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี สองร้อยห้าสิบหก จิก ครับจาก Apacer นั่นเองครับแล้วก็ซิงค์ลมระบายความร้อนนะครับ Sama เค เอ หกร้อย ดี heat pipe ทองแดง หก ท่อ แล้วเป็นตัว สอง พัดลมด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วซิงค์ลมตัวนี้หมดห่วงเรื่องการระบายความร้อนแน่นอน เย็นเจี๊ยบ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช วี เอส จาก ASRock นั่นเองครับ Power Supply ครับ เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ จบออกมาเรียบร้อย เคสตัวนี้คือ Johnbo ดี สี่ หนึ่ง นั่นเองครับ ลูกค้าอันนี้คือราคาเฉพาะเครื่องนะ สองแปดเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ลูกค้าทำการซื้อจอเพิ่ม นะครับ เนี่ย คือเคส Johnbo เนี่ยมันจะมีจอให้อยู่แล้ว หนึ่งจอก็เป็นจอติดเคส มันก็เหมือนเป็นจอจอหนึ่ง แต่ว่าแค่มันอยู่กับเคสแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้จุดเด่นของจอตัวนี้นะครับ อันนี้เครื่องเดียวต่ออยู่ สาม จอเลยนะครับ มีตัวนี้จอตัวนี้ จอตัวนี้นะครับ ก็ทำการต่อ สาม จอเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จริงๆเครื่องนี้นะครับ มันรองรับการ output ได้ สี่ จอเลยนะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปต่อใช้ สาม จอนะครับ ก็เขาก็ทำการซื้อจอเพิ่ม นะครับ ซื้อจอเพิ่ม สอง จอนะครับ แล้วก็ที่บ้านเขาก็มีจออยู่แล้ว เขาก็จะต่อเต็มกราฟเต็มคาราเบลอะไร อันนี้คือจุดเด่นของเคส Johnbo ดี สี่ หนึ่ง นั่นเองครับ จะมันจะมีจอเนาะ แล้วก็จอตัวนี้นะครับ มันสามารถถอดออกถอดได้อย่างนี้นี่นะครับ มันก็จะเป็นสายตรงนี้เนาะ ถอดปงถอดปลั๊กได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าจอพังในอนาคตนะมันมีขายแยกด้วยนะ ตัวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ ราคาเคสก็อยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ราคาเคสเปล่าๆนะสำหรับ Johnbo ที่ว่ามาพร้อมกับหน้าจอ แล้วก็พัดลม Johnbo มีมาให้กี่ตัวกี่ตัวนะ Johnbo จำได้ปะ พัดลม Johnbo มีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ บน สาม ล่าง สาม หน้า หนึ่ง หลังอีก หนึ่ง เฮ้ย แปด ตัวดิ แปด ตัวโหยโคตรโหดเลยนะ Johnbo ดี สี่ หนึ่ง นะครับ เปี้ยจริงครับ แล้วก็จอเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันสามารถ ลากไปมาหากันได้นะครับอ่ะสมมุตินะเราเริ่มที่จอหลักก็คือจอนี้ปุ๊บผมลากมาจอนี้ได้เห็นไหมผมจะลากเข้าจอเล็กให้ดูนะ ปึ๊บนี่เป็นไง สะดวกสบายมากๆนะครับ อันนี้คือเคส Johnbo ดี สี่ หนึ่ง นั่นเอง ราคาเฉพาะเครื่อง สองแปดเก้าเก้าศูนย์ นะ ส่วนราคาหน้าจอคุยที่แอดมินได้เลย อยากได้จอที่มันตั้งได้ อย่าง จี สาม ก็ตัวละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อยากได้จอที่มันนอน อยากได้จอที่มันชักว่าวอะไรเงี้ย ก็คุยที่แอดมินแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ต่อมาเรามาดูเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้จบที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เคสจอห์นโบเหมือนเดิมครับ แต่เป็นสีขาวเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วเคสผมจะไม่ลงลึกเรื่องรายละเอียดนะ เพราะผมถือว่าผมพูดเครื่องแรกไปแล้วนะครับผม เครื่องนี้เป็น Intel ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ ครับ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ เป็นตัว สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับ มาพร้อมกับแรม King Bank ครับ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย นะครับ ประกัน Lifetime นะตัวนี้นะครับ ก็คือ แปด จิกคูณสอง Dual Channel bus สามพันสองร้อย นั่นเองครับ เมมบอร์ดตัวนี้ครับ เป็น ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ชุดน้ำ สาม ตอนนะครับ เป็นตัว Zoom โฟร์ สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ที จาก ไอ ดี Cooling ก็เป็นตัว สาม ตอนนั่นแหละ ติดตั้งอยู่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามนี้นะครับผม ดังนั้นแล้วเรื่องการระบายความร้อนนี่ก็คือหมดห่วงนะ ชุดน้ำ สาม ตอนนี้คือมันจบอยู่แล้วสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับเป็น Zotac Gaming ครับ เป็นตัว White Edition ครับ สีขาว สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ แปด จิก G ดี ดี อาร์ หก นั่นเองครับ นี่เป็นไง เข้าธีมแบบสวยงามลงตัวจัดเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ power supply ครับ เป็นตัว เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จาก Sigmatech นั่นเองครับ อ่ะ โอเค เบื้องต้นก็ตามนี้ เครื่องนี้ก็ output ได้ สี่ จอเหมือนกันนะครับ นี่เคสก็เป็น Johnbo ดี สี่ หนึ่ง ไว้นะครับ ในราคาเครื่องนี้ อ่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลืมพูด เอ็ม ทู ได้ไง เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับ ห้าร้อย จิก read speed สี่พันเจ็ดร้อย เมกนะครับ นี่จากแบรนด์เคฟนั่นเองนะครับ ประกัน ห้า ปีนะตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เครื่องนี้จบ แล้วก็การเปลี่ยนไฟเครื่องนี้นะครับ มาเมมบอร์ดนี่สังเกตนิดนึงครับ มันมี Aura Sync นะครับ นั่นหมายความว่ามันมีซอฟต์แวร์ของเมมบอร์ดที่สามารถคุมไฟทั้งเครื่องได้นั่นเองครับ อ่ะ โอเค หกหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ หกสามหกห้าศูนย์ ใช่ไหม ใช่ไหมเฮล หกสามหกห้าศูนย์ หกสามหกห้าศูนย์ เครื่องนี้ไปอุดร นะครับ เครื่องนี้ไปอุดร เดี๋ยวเรามาเหลากันนะ เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องที่ตึงพอสมควรนะครับ เครื่องนี้เป็น ไอ เจ็ด ครับ Gen สิบสี่ สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ นั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวแรมครับ แรมเคฟ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส หกพัน แรมเคฟ สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส หกพัน ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel นั่นเองครับ ซิงค์ลมระบายความร้อน Be Quiet Dark Lock Pro ห้า นั่นเองครับ Dark Lock Pro ห้า เนี่ย มันไม่ได้มีพัดลมเดียวนะครับ มันมีพัดลมที่อยู่ตรงนี้ด้วย นี่เราต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ มันเป็นแม่เหล็กอย่างนี้ แล้วเราก็จะเจอพัดลมที่มันอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม นี่ บาดมือแล้ว นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค แล้วเราก็ปิดแม่เหล็กเข้าไปคืน ดังนั้นแล้วคือ sink ลมตัวเนี้ยก็มูลค่า สี่พัน แล้วนะ เฉพาะ sink ลมนะ สี่พัน บาทนะครับ แต่มันยังไม่สุดแค่นั้นครับ อ่ะเมมบอร์ดครับ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช จาก Gigabyte นั่นเองครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้เป็น NVMe หนึ่ง เทราไบต์จาก Apacer นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวการ์ดจอฮะ ตัวนี้เป็น อาร์ จี เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เป็นตัว แปด จิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัว Twin แปด จาก Zotac Gaming นั่นเองครับ เป็นตัว สอง พัดลมนะครับผม อ่ะ โอเค Power Supply ครับ คือผมก็แปลกใจลูกค้าท่านนี้เหมือนกันนะครับ Power คือแม่งแบบคือสุดนะนะครับ แต่จริงๆคือสเปคเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น power ตัวนี้ก็ได้นะครับ power เนี่ยตัวหนึ่งนี่เกือบหมื่นเฉียดหมื่นเลยนะ ขาดไม่กี่สิบบาทนี่จะหมื่นหนึ่งแล้วประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาท เฉพาะตัว power นะ power เป็นตัว อาร์ โอ จี Thor นะครับ เป็นตัว Platinum ทู แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกหรือเปล่าวะ ใช่ไหม แปดสิบ พัท Platinum นะครับ แล้วก็ตัวเคสตัวนี้คือ Xigmatek Cubic Cubic เนี่ยจะมีพัดลมมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พัดลม หก ตัวนะครับ แล้วก็สามารถ control ไฟได้ด้วยรีโมทตัวเดียว อย่างนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บพัดลมของ Xigmatek มาให้แรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็เป็นโทนประมาณนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าเครื่องนี้ก็คือจัดสเปคได้แบบลงตัว ไม่มีชุดน้ำไม่เป็นไรครับ แต่ขอ sink ลมดีๆ อย่างตัวนี้ก็พอครับ Be Quiet Dark Rock Pro ห้า นะครับผม ตัวนี้ก็heat pipe ทองแดง หก ท่อเนาะ ผมทำคลิป unbox ไปให้แล้ว คือดีไซน์ของ sink ตัวนี้ผมบอกเลยว่าหรู มืดดำสำหรับสายที่แบบชอบอะไรที่มันแบบดุดุนิดนึง แล้วก็จุดเด่นของเคสตัวนี้นะครับ Xigmatek Cubic อันนี้คือตัวสุดท้ายของร้านแล้วนะ ไม่มีไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมไม่มีไม่มีของแล้วนะเฮลนะเออไม่มีของแล้วตัวสุดท้ายของร้านแล้วนะครับ เป็นกระจกแบบทรงลูกบาศก์ตามตรงตรงตัวเลยฮะ cubic แปลว่าลูกบาศก์นะครับ มันจะเป็นทรงแบบตัดเหลี่ยมอย่างนี้กระจกหนึ่งหนึ่งด้าน สอง ด้าน สาม ด้านอย่างนี้แผ่นใหญ่ หกสามหกห้าศูนย์ อันนี้คือเศรษฐีอุดรเนาะน่าจะเน้นไปในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ทำงานแหละ ก็จัดไปแบบค่อนข้างที่จะเต็มระบบพอสมควรเลย แล้วก็ power ตัวนี้คือ เผื่อไปเลยฮะแบบ จบเรียบร้อย หกหมื่นสาม สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ จบเรียบร้อย คลิปนี้อาจจะนานนิดหนึ่งบ้างเพราะว่า อยากให้ดูกล่องนิดนึงเพราะว่ากล่องมันพรีเมียมจริงๆ ดังนั้นแล้วคือ BossPC เนี่ยไม่ได้จัดแค่สเปคเล็กๆนะครับ คือมันตามงบลูกค้าจริงๆ คือคำว่าคอมประกอบเนี่ย มันสามารถ custom ได้หมดอยู่แล้วนะครับ อยากได้เอาไปทำอะไรเอาไปนู่นนั่นนี่ยังไงก็คือจัดให้ได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการ อยากได้เคสจอห์นโบ เราก็หาให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือ น่าจะเหลืออีกอย่างละตัว เหลือสีขาวกับสีดำอีกแค่อย่างละตัวแค่นั้นเอง แล้วก็หน้าจอก็คือเลือกได้หมด อันนี้ก็คือคุยที่แอดมินได้เลยเนาะ เก้าอี้มาลองนั่งหน้าร้านได้ หรือว่าจัดส่งออนไลน์ก็ได้ ถ้าใครไม่สะดวกมา ลองดูรีวงรีวิวแล้วก็มาสั่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น simulator เนาะ simulator ก็เกมแนวแข่งรถ Logitech จี ยี่สิบเก้า ก็มาลง test ตรงนี้ได้นี่แป้นคันลงคันเร่งตรงนี้พวงมาลัยเกียร์ครบสูตรตรงนี้ จบเรียบร้อย ฝาก BossPC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกัน ส่งออกทั่วไทยเก็บปลายทางรับบัตรเครดิต อยากได้คอมไปดูหนังโป๊ stream เกมแทงหวยแทงบอลแทงควยแทงบาคาร่าติดต่อ BossPC ได้เลยครับ